รูปคลี่เรขาคณิตสามมิติ ทรงกระบอกและกรวย รูปคลี่เรขาคณิตสามมิติคือ รูปคลี่ของเรขาคณิตสามมิติ หรือทรงสามมิติใดๆ เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ที่สามารถนำมาประกอบกันแล้วได้ทรงสามมิติ การคลี่รูปทรงกระบอก ทรงกระบอกจะประกอบไปด้วย หน้าตัดที่เป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการสองวง แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังรูปนะนักเรียน เวลาที่เราคลี่รูปออกมานะ เราก็จะได้ หน้าตัดที่เป็น วงกลมที่เท่ากันทุกประการสองวง เห็นไหม เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหมนักเรียนสังเกต สังเกตการคลี่รูปของทรงกระบอกนะ ถึงแม้ว่าเราจะมองเห็นเหมือนว่ามันเป็นวงรีนะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ หน้าตัดกับฐานของมันจะเป็น วงกลมที่เท่ากันทุกประการ สองรูปนะ อันนี้ครูเอียงให้ดู นักเรียนจะได้เห็นชัดขึ้นว่า จริงๆแล้วหน้าตัดหรือฐานนะ เวลาเราคลี่รูปออกมานะ จะเป็นวงกลมสองวงที่เท่ากันทุกประการ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า มาดูรูปคลี่ของทรงกระบอกนะ เวลาที่เราคลี่รูปออกมาแล้วมันจะได้รูปอะไรนะนักเรียน อ่า ก็จะได้ ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะลูก แล้วก็หน้าตัดหรือฐานจะต้องเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการด้วย ต้องเท่ากันเป๊ะเลย ไม่เท่ากัน เวลาที่เราพับก็จะไม่เป็นทรงกระบอกนะ แล้วก็ฐานหรือหน้าตัดสามารถเลื่อนตำแหน่งไปได้อยู่บนเส้นนี้หมดเลย อยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกัน ด้านล่างเหมือนกัน หน้าตัดหรือฐาน อยู่ตรงตำแหน่งนี้ได้หมดเลย แต่ว่าตำแหน่งตรงนี้ไม่ได้นะ สองข้างนี้ไม่ได้นะ อันนี้คือหน้าตัด อ่า ไม่ใช่หน้าตัด รูปคลี่ของทรงกระบอกนะคะ อ่า ต่อไป การคลี่รูปของกรวย อ่า กรวยก็จะมี ฐานที่เป็นวงกลม ด้านข้างจะเป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม ก็หมายความว่าเวลาที่เราจะสร้างรูปทรงกระบอกใช่ไหม เราก็วาดวงกลม แล้วเราก็แบ่งออกเป็น หนึ่งส่วนสี่ แบ่งวงกลมออกเป็นสี่ส่วน แล้วเราก็เอามาสร้างหนึ่งส่วน เห็นไหม รูปคลี่ของมันนะก็ ฐานหรือหน้าตัดจะเป็นวงกลม ด้านข้างไม่ใช่สามเหลี่ยมนะนักเรียน จะเป็นเศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนสี่เศษสองส่วนสี่หรือว่าเศษสามส่วนสี่ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะประมาณหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม อันนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่า ฐานหรือหน้าตัดเป็นวงกลม ด้านข้างก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนสี่หรือเศษหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสี่เศษสองส่วนสี่เศษสามส่วนสี่ก็ละก็ได้แล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้หนึ่งส่วนสี่ก็จะวาดทรงทรงกรวยหรือว่ากรวยได้แล้ว อันนี้นะ จะคลี่ให้นักเรียนดูในหลายๆหลายๆมุมนะ ไม่ว่าจะเราจะคลี่มุมไหนนะนะอ่ารูปคลี่ก็จะได้แบบเดียวกันหมด เอามาดู ดูซิว่ามันจะคลี่รูปได้แบบไหน เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่หรือว่านักเรียนจะเคยเห็นเป็นสามส่วนสี่ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวงกลมที่เท่ากัน ซึ่งวงกลมที่เท่ากันเนี่ยเป็นหน้าตัดใช่ไหม หน้าตัดหรือฐาน ก็สามารถอยู่ได้เนี่ยขอบนี้ได้เลย อยู่ทุกตำแหน่งเลย แต่ว่าเวลาที่เราจะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถอยู่ได้หมดเลยในขอบสีแดงนี้นะ ที่ KruMalee โค้งไว้นะ อยู่ได้หมดเลย